มาเด้อจ้า วันนี้พบกับแม่ใหญ่ทองม้วนคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อจ้า เวลากินข้าวถึงเวลากินข้าวมาเด้อมาเด้อ มาแซ่บๆกับแม่ใหญ่ทองจ้า มาเด้อมาเด้อ วันนี้กินข้าวแซ่บๆจ้าพี่น้อง กุ้งจ่อมกุ้งจ่อม ผักสดผักสด ผักสดจ้า ขาดไม่ได้ส้มตำจ้าส้มตำแซ่บๆพี่น้องส้มตำแซ่บๆมาเด้อกินข้าวมาเด้อกินข้าวมาเด้อจ้ามากินข้าวกับกุ๊บน้อยมากินข้าวกับแม่ใหญ่ทองม้วนมา มาเด้อมาเด้อ อ่าโลตายก้าอยากกินดอกกำปะพอกำปะพอเลยเสกฝานนะโอ้โถงอ สิกไทยก็ช่อย อืม กุ้งจ่อมอร่อยสุดยอด กุ้งจ่อมอร่อยมากไม่ผิดหวัง ทำลงคลิปไปแล้วนะพี่น้องไปทำกินนะ อร่อยสุดๆเลยนะจะบอกให้นะ กุ้งจ่อมอร่อยมาก เสียดายไม่ได้ซื้อ ไม่มีขิงขิงอ่อนขาย ยังมากินกับกุ้งจ่อมนะขิงอ่อนนะ ขิงอ่อนกินกับกุ้งจ่อมมันเข้ากันจ้า โอ้ยอร่อยมาก ทำออกเปรี้ยวๆนะมันจะอร่อยนะ ต้องเน้นเปรี้ยวจ้ะ เน้นเปรี้ยวเน้นเผ็ดก็ไว้ รับรองอร่อย มากินข้าวบ่ายจ้ะพี่น้อง วันนี้ก็จะยุ่งยุ่งนะตื่นแต่เช้า อืมแซ่บ อืม อร่อยมากเลยกุ้งจ่อม เน้นใส่หัวหอมเยอะๆกับพริก ตะไคร้ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ใส่ตะไคร้ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่ ให้เน้นหัวหอมกับพริก แล้วก็ใส่มะนาว น้ำมะนาวใส่เยอะๆให้มันออกเปรี้ยวๆมันจะอร่อย อืม อร่อยมาก อร่อยสุดยอด 好食啊！我每一次食嘢都咁好味嘅。
สิกาเฟใส่น่ะ ส้มตำไม่เป็นไรจ้าส้มตำเดี๋ยวเก็บไว้กินยังมีขนมจีนอยู่ เอาตำไว้อะเผื่อกินเนี่ยจะเน้นกินไอ้กุ้งจ่อม ส่วนส้มตำเนี่ยเอาไว้ได้จ้ะประเดี๋ยวสักเย็นๆก็มากินกับขนมจีน ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวก็กินนั่นแหละ นี่เพราะว่ากุ้งจ่อมมันอร่อยจ้าอยากจะกินกุ้งจ่อม ใส่พริกขี้หนูเยอะๆให้มันออกเผ็ดเปรี้ยว อืม อร่อยมาก มันก็จะกินข้าวได้เยอะแล้วนะอร่อย เออ เสียดายมันมีมะเขือ อยากจะกินกับมะเขือเปราะแล้วก็ขิงอ่อน กินกับขิงอ่อนมันเข้ากัน เอาไว้ว่างๆจะร้องเพลงให้ฟังเด้อ <laughs> เอาไว้ให้อารมณ์ดีๆก่อนเด้อ <laughs> จะร้องเพลงให้ฟังหลายภาษาอยู่ดอก พอร้องได้เป็นหลายภาษาอยู่ดอกนะ ก็จะอารมณ์ดีเป็นบางทีนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าอารมณ์ดีทั้งวันนะ อารมณ์ไม่ดีเพราะว่าไม่ได้อารมณ์เสียอะไรคืออารมณ์ มันคือไม่มีกระจิตกระใจที่จะมา สนุกอะไรนี่ไงมันไม่ได้ว่าจะสนุกทุกทั้งวันน่ะใช่ไหมล่ะมันเป็นบางที แต่ว่าเครียดหรือเปล่าไม่ได้เครียดจ้ะไม่เครียดไม่อะไรเลยสบายมาก อยู่แบบสบายสบาย ไม่เครียดไม่อะไร ถ้าไม่มีคนมารบกวนนะ ก็จะอยู่สุขสบายจ้ะ ถ้ามีเรื่องมีราวมีคนมารบกวนเนี่ยก็จะอยู่ไม่สุขสบายก็จะมีทุกข์ เป็นแบบนี้ ทุกอะไรก็เรื่องเงินนั่นแหละอย่างเดียว เรื่องอื่นไม่มีหรอก ทุกแต่เรื่องเงินอย่างเดียวนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าทุกเงินไม่มีหรอกเงินน่ะมีอยู่ แต่ว่าทุกทุกกับคนรอบข้าง คนรอบรอบข้างจ้องจะมายืมเงินไม่ใช่อะไรหรอก เนี่ยคอยดูนะสิ้นเดือนมาอีกแล้วนะสิ้นเดือนมาอีกนะ หลอกไปตั้งหลายหนละ ไม่เข็ดสักที มาอีกก็จะหลอกอีกละอืม มึงมาอีกกูจะหลอกมึงอีกอะเออมาดิ มาอีกก็จะทำคลิปหลอกอีกอะมาสิอืม มันจะเอาให้ได้ โอ้ยเผ็ดโดนพริกเข้าไป เน้นใส่ข้าวคั่วเยอะๆใส่พริกขี้หนูเยอะๆใส่หอมเยอะๆใส่พริกเยอะๆใส่น้ำส้มเยอะๆเอ้ยใส่น้ำมะนาวเยอะๆใส่ข้าวคั่วเยอะๆหน่อย น่าจะอยากให้มันเป็นจ่อมอะนะ กินมันก็เหมือนจ่อมนั่นแหละ แล้วมันมันอนามัยกว่าแล้วมันสะอาดกว่าด้วย เพราะว่าจ่อมจริงๆจ่อมเนี่ยก็ทำจ่อมเนี่ยไม่รู้เขาหมักไว้เขาก็ทำจ่อมทำทำปลาร้าพวกเนี้ย เขาหมักไว้ไม่รู้กี่เดือนใช่ไหมล่ะ แต่นี่เราซื้อกุ้งสดมามาทำกุ้งกุ้งแบบสดๆเลยนะมาทำกุ้งจ่อมนะ มันจะถูกหลักอนามัยกว่านะมันกินแล้วมันสะอาดไม่ต้องกลัวปวดท้อง โอ้แซ่บแบบ แซ่บ อร่อย ตักมาครึ่งถ้วยจะกินหมดแล้วเนี่ยเหลือหน่อยนึง จะกินให้หมดนี่แหละ พอดีข้าวหมดเอาส้มตำมาเหลือไว้ เอาไว้กินตอนเย็นๆกับขนมจีน โอ้ยแซ่บอร่อย เผ็ดเหงื่อแตกเหงื่อแตก วันนี้แม่ใหญ่ทองม้วนงามป่ะจ๊ะ วันนี้สวยไหมล่ะ กินก่อนยังทำงานไม่เสร็จเลยยังซักผ้าอยู่ ยังนำมากินข้าวข้าวบ่ายแล้วเนี่ย พื้นก็ยังไม่ถูเพราะว่าลูกสาวหยุด กลัวทำงานกลัวจะหนวกหูเขานะ ก็เลยเพิ่งจะซักผ้าสักพักเนี่ย เดี๋ยวจะไปทำงานทำงานบ้านก่อน กับข้าวซื้อแล้ว โอ้ยอร่อย กุ้งจ่อมอร่อยสุดๆเลยจ้ะพี่น้อง เอาไว้ดูคลิปแล้วไปทำกินเด้อ เอาไปลองดูมันว่าที่แนะนำนะที่ทำให้ดูแล้วมันอร่อยไหมลองไปทำดู ไม่ผิดหวังหรอก กินอะไรก็อร่อยไปหมด ทำเองเนี่ยนะ อืม กินกุ้งจ่อมให้หมดตักมาครึ่งถ้วย เหลือเก็บไว้ใส่ตู้เย็นกิน โอ้ยอร่อย กินไม่อยากหยุด เอาตกลงกินหมดจริงๆ <laughs> ครึ่งถ้วยกินหมด อืม เหลือสองคำ วันนี้อากาศร้อน วันนี้รู้สึกจะยี่สิบหกองศานะวันนี้นะ บางทีก็มีแดด บางทีก็ไม่มีแดด โอ้ยกินข้าวหมดแล้ว เอาเลยสองคำ โอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเอ้ย ต้องแซ่บต้องเผ็ดต้องฮ้อน อร่อยจริงๆนะกินหมดเลยเห็นไหมครึ่งถ้วย แซ่บอีหลี ข้าวก็ถ้วยหนึ่งหุงกระป๋องหนึ่งอ่ะจะกินหมด เนี่ย น่ะกินหมดเลย อร่อย ไม่ผิดหวัง เหลือส้มตำไว้ ส้มตำเดี๋ยวจะไปกินไว้ตอนเย็นๆ เก็บไว้สักสามสี่โมงเดี๋ยวจะกิน ยังมีขนมจีนอยู่ ของกินเยอะแยะ ไม่ต้องเป็นห่วงอดอยากหรอก กินไม่อด มาหั่นแตงกวาด้วยจะกินแตงกวาให้หมด ถั่วฝักยาวเราเก็บไว้ได้ เหลือถั่วฝักยาว ใส่ตู้เย็นไว้ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเดี๋ยวนี้ โอ้ยเดี๋ยวไปจัดการเหงื่อก่อน ไปแล้วพี่น้องกินอิ่มแล้วก็ไปเด้อโอ้ยเดี๋ยวก่อนอืมเกือบลืมแล้วเห็นไหมรีบวันนี้รีบเกือบลืม สำหรับใครที่เข้ามาดูกบน้อยร้อยล้านขอให้อยู่อยู่ดีมีแห้งขอให้มีความสุขตลอดไปเด้อจ้าขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดนะปิ้งก่อสร้างหยัดกำหยัดอาจุเลสร้างหยัดไฟหรอล่ะ ไปแล้วจ้าแค่นี้แล้วจ้าจะไปทำงานต่อจ้าพี่น้องไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า